ก่อนเราจะไปเริ่มต้องขอเตือนก่อนว่าขั้นตอนทั้งหมดนี้เป็นเพียงแค่ trick ไม่แนะนำให้ใช้งานจริง โดยเฉพาะระบบงานใหญ่ๆ เพราะมันผิดต่อหลักสากล แล้วก็มันมีความเสี่ยงทางด้านความเสถียรและการใช้งานระยะยาว แต่ข้อดีเลยคือมันประหยัดต้นทุน คือสายแลน1เส้นต่อได้ถึง 2 ตัวเลย แล้วก็สามารถเปลี่ยนเป็นกล้อง IP ได้ โดยที่ไม่ต้องเดินสายใหม่ด้วย แต่ทั้งหมดนี้มันก็เป็นเพียงแค่ตัวเลือกและความพึงพอใจของการใช้งาน เอาล่ะ ใครพร้อมรับความเสี่ยงหรืออยากรู้ทริคเล็กๆน้อยๆนี้ก็ตามไปดูกันเลยครับ โดยปกติแล้วสายแลนเนี่ยจะใช้กับกล้อง IP โดยการใช้หัว RJ45 เสียบเข้ากับตัวกล้อง แล้วก็ใช้หัว RJ45 อีกฝั่ง เสียบเข้ากับเครื่อง NVR หรือเครื่องบันทึกภาพ ส่วนกล้อง Analog เราจะใช้สาย RG6 โดยใช้หัว BNC ต่อเข้ากับตัวกล้อง แล้วก็ต่อเข้ากับเครื่อง DVR แต่ครั้งนี้เราจะไม่ทำแบบนั้น วันนี้เราจะมาแหกกฎสากลกันหน่อย โดยการใช้บาลันเป็นตัวแปลงสัญญาณ แล้วก็ที่พิเศษวันนี้เลย คือเราจะต่อ Analog 2 ตัวด้วยสายแลน1เส้น สิ่งที่ต้องเตรียมสายแลน1เส้น บาลัน4ตัว แจ็ค DC ตัวผู้ 2 ตัว ตัวเมีย 1 ตัว แล้วก็อะแดปเตอร์จ่ายไฟ แล้วก็อีก 2 อย่างที่น่าจะรู้กันอยู่แล้วก็คือกล้อง Analog กับเครื่องบันทึกภาพหรือว่า DVR โดยสายแลนปกติถ้าปลอกออกมามันจะมี 8 เส้น หรือว่า 4 คู่ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพไว้ให้ดูแล้วกันว่าคุณจะต้องจับคู่ไหนกับคู่สีไหน จะได้ไม่งง โดยทางเราจะเลือกสีส้มกับสีส้มขาว แล้วก็สีฟ้ากับสีฟ้าขาว มาเป็นสาย Data หรือว่าสายสัญญาณ ก็แบบตามที่เราขึ้นไว้เลย หรือจะทำตามจับคู่สีตามเราก็ได้ จะได้ไม่งง แล้วก็ตอนที่เราใส่เนี่ยเราจะต้องจำด้วยว่าเราเอาสีไหนเข้าขั้วสีไหน เราเอาเข้าขั้วบวกหรือขั้วลบ ส่วนทางเราก็จะเอาสีส้มกับสีฟ้าไปเข้าขั้วบวก แล้วก็เอาสีขาวส้มหรือสีขาวฟ้าไปใส่ที่ขั้วลบกับตัวบาลันอ่ะสีเส้นนี้ตามกรอบสีแดงที่เราวงไว้เราใส่ไปแล้วทีนี้มันก็จะเหลืออีก4เส้นก็คือสีเขียวกับขาวเขียว แล้วก็สีน้ำตาลกับขาวน้ำตาล โดย4เส้นนี้เราจะเอามาทำเป็นสายไฟนำแจ็ค DC ตัวผู้ที่เราเตรียมไว้ขึ้นมา เอาสีเขียวเข้าขั้วบวก แล้วก็เอาสีขาวเขียวเข้าขั้วลบ ของกล้องอีกตัวหนึ่งก็เช่นกัน เอาสีน้ำตาลเข้าขั้วบวก แล้วก็เอาสีขาวน้ำตาลเข้าขั้วลบ อย่าลืมขันให้มันแน่นด้วยนะครับกันหลุดพอเสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาแบบนี้ ทั้งหมดนี่คือต่อด้วยสายแลนเพียงเส้นเดียว ทำการเสียบหัว BNC ที่ตัวบาลันเข้ากับสายกล้องครับ แจ็ค DC ก็เช่นกันเสียบเข้ากับสายไฟที่กล้องเลยของกล้องอีกตัวหนึ่งด้วย ก็จะได้กล้อง2ตัวแบบนี้พ่วงกันด้วยสายแลนเส้นเดียว เดี๋ยวเราไปดูอีกฝั่งหนึ่งเป็นฝั่งที่เราจะต้องปลั๊กเข้ากับเครื่อง DVR กัน ตอนนี้นะครับเราอยู่อีกฝั่งหนึ่งของปลายสายแลนก็คือฝั่งที่เราจะต้องเสียบเข้ากับเครื่อง DVR ทางฝั่งนี้ใช้บาลัน2ตัว แล้วก็แจ็คตัวเมียอีก1ตัวครับ เหมือนเดิมเลยครับ ฝั่งนู้นใส่ยังไงฝั่งนี้ใส่อย่างนั้นเลยฝั่งสายสัญญาณก็เหมือนเดิมเลยครับ สีส้มกับสีฟ้าเข้าบวก แล้วก็สีขาวส้มกับสีขาวฟ้าเข้าขั้วลบ ใส่เข้าไป ง่ายๆครับ เหมือนเกมจับคู่สี ใส่สีให้ตรงกับแบบแรก ส่วนอีก4สายที่เหลือก็คือสีเขียว แล้วก็สีขาวเขียว สีน้ำตาลกับสีขาวน้ำตาล ให้เรานะครับทำการพันสีเขียวกับสีน้ำตาลเข้าด้วยกัน แล้วก็พันสีขาวเขียวกับขาวน้ำตาลเข้าด้วยกัน พันให้ปลายมันชนกัน พอพันเสร็จก็เสียบเข้ากับแจ็คตัวเมีย โดยสีเขียวกับสีน้ำตาลที่เราพันไว้ให้เอาเข้าขั้วบวก แล้วก็เอาสีขาวเขียวกับขาวน้ำตาลที่เราพันไว้เสียบเข้าขั้วลบ เมื่อเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้ทำการเอาแจ็ค DC ที่เราเพิ่งต่อเสร็จไปเนี่ย เสียบเข้ากับแจ็ค DC ตัวผู้ของอะแดปเตอร์จ่ายไฟ แล้วก็ทำการเอาไปเสียบกับไฟบ้านได้เลย พอเสียบไฟจากอะแดปเตอร์ก็จะติดแสดงว่าไม่มีปัญหาอะไร ส่วนหัวของ BNC ฝั่งนี้นะครับ ก็จะมีอยู่ 2 หัว ให้นำไปเสียบกับตัว DVR ได้เลย เสียบที่ช่องที่ 1 แล้วก็ช่องที่ 2พอเสียบเรียบร้อยภาพก็จะติดขึ้นมา สามารถใช้งานได้ปกติ ไม่มี delay ไม่มีผิดพลาด แล้วก็ไม่ได้ลดคุณภาพความชัดของกล้องลงด้วย ก็สำหรับใครที่ชอบ trick นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ TKvision ด้วย ทางเรามีอัปเดตอยู่เรื่อยๆ ทั้งทางด้านสินค้า แล้วก็ trick เล็กๆ น้อยๆแบบนี้สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ See you next video. Bye bye.